เจ็ดข้อนะครับ ห้ามทำนะครับก่อนเข้านอนนะครับ ถ้าท่านอยากนอนอย่างมีความสุข อยากเข้านอนแล้วนอนหลับฝันดี ตื่นมาแล้วสดใส เจ็ดข้อนี้ไม่แนะนำให้ทำโดยเด็ดขาดนะครับ ข้อแรกครับ เล่นมือถือ อ่านอีบุ๊กหรือดูทีวีแล้วเข้านอนเลย แบบนี้ไม่ดีเลยครับ เพราะว่ามือถืออีบุ๊กหรือทีวีเนี่ยมีแสงสีฟ้าเยอะมาก ซึ่งแสงสีฟ้าเนี่ยนะครับมีผลมากๆเกี่ยวกับการนอน เพราะมันจะไปยับยั้งการทำงานของสารที่ชื่อว่าเมลาโทนินครับ ซึ่งตัวเมลาโทนินเนี้ยเนี่ยเป็นสารที่ทำให้เรานอนหลับอย่าง happy มีความสุขชีวิตดีนะครับ เมื่อสารตัวนี้โดนยับยั้งอ่ะเราก็นอนได้ไม่ดีนะครับ วงรอบของการนอนก็ไม่ดี การเข้านอนบางทีเนี่ยดูทีวีเสร็จอ่านเล่นมือถือเสร็จแล้วเข้านอนเลย นั่งไป นอนไป หลับตาแต่ไม่หลับหรอก ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงกว่าจะหลับนะครับ ก็ทำให้เราสูญเสียเวลาการนอนที่มีค่าของเรานะ เวลาเราก็น้อยอยู่แล้วนะ แถมยังนอนไม่หลับอีกนะครับ ก็ลองดูครับ ลองงดดูนะครับ ก็จะทำให้ชีวิตท่านดีขึ้นจริงๆครับ เอามันไปไกลๆจากห้องครับ มือถือเอาออกไปนอกห้องเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ข้อที่สองครับ ห้ามทานอาหารมื้อใหญ่หรือขนมขบเคี้ยวแล้วเข้านอนเลยครับ เพราะว่าการทานอาหารมื้อใหญ่หรือขนมขบเคี้ยวเนี่ยจะทำให้เราเขาเรียกแน่นท้องอืดท้องเข้านอนก็ไม่สบายนะครับ คนที่เป็นกรดไหลย้อนก็จะมีอาการมากขึ้นอย่างชัดเจนเลย ยังไม่พอครับ ขนมขบเคี้ยวต่างๆเนี่ยมีเกลือค่อนข้างเยอะเค็มมาก เรามักจะกินน้ำตามเข้าไป เราก็มักจะกินน้ำ สองสาม แก้วนะครับ แล้วเป็นไงครับ พอเข้านอน ตื่นมาครับ ตีหนึ่งก็ตื่น ตีสามก็ตื่น ตีห้าก็ตื่น ไม่ต้องนอนกันพอดีครับ เข้าแต่ห้องน้ำนะครับ ก็ทำให้วงรอบการนอนเราแย่มากๆเลยนะครับ แล้วก็ทำให้การนอนของเราเนี่ยเสียเวลาที่มีคุณค่าไปนะครับ มาต่อกันที่ข้อที่สามครับ ข้อที่สามก็คือทำงานจนเลยเวลาที่เข้านอนที่ดีที่สุดไป เวลาที่เข้านอนที่ดีที่สุดแนะนำนะครับ สี่ทุ่มถึงหกโมงเช้า สี่ทุ่มถึงตีสอง โกรทฮอร์โมนหลั่ง ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เขาเรียกเวลาทองของการนอนเลย ถ้าท่านนอนช่วงนี้นะ ท่านจะได้โกรทฮอร์โมนนะครับ จะได้เขาเรียกว่า อ่า เป็นสารที่ทำให้ท่านอ่อนกว่าวัยชีวิตดีนอนหลับดีนะครับ ไม่ต้องเสียเงินเลยนะครับ ขอให้นอนตรงเวลาก็เพียงพอแล้วนะครับ การทำงานจนเกินเวลาเนี่ยบางทีมันก็ดูเหมือนขยันนะฮะ แต่ว่ามันไม่ค่อยได้อะไรหรอก <laughs> เชื่อผมเถอะ ก็คือนอนให้ตรงเวลาแล้วอาจจะตื่นเร็วขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับ เร็วสักชั่วโมงนึงนะครับ มาทำงานเพิ่มเติม หรือว่าตื่นเวลาเดิม แต่ว่าเรามาตั้งใจทำงานเพิ่มมากขึ้น แบบนี้มีวิจัยชัดเจนครับว่าได้ผลงานดีกว่าแบบมากๆครับผม ต่อมาครับข้อที่สี่ที่ไม่แนะนำก็คือเรื่องของการแชทไลน์ แชท message ไถ Facebook ตอบคอมเมนต์แบบนี้ไม่ เพราะว่ามันจะทำให้สมองเราเนี่ยมีความ active มีความตื่นตัวตลอดเวลา การเข้านอนจะยากมากๆ ทำให้หลับยากมากๆนะครับ บางคนครับเปิด notification ไว้ตลอดเวลานะครับ ขนาดเข้านอนแล้วยังเปิด notification หลับก็เปิด notification ก็หลับหลับตื่นตื่นกันทั้งคืนครับ การหลับต้องมีไซเคิลนะครับ ต้องมีหลับตื้นหลับลึกหลับตื้นหลับลึก ถ้าเราโดนปลุกตลอดเราจะไม่มีหลับลึกและเราจะไม่ได้พักผ่อนเลยนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญเลย มาต่อกันที่ข้อที่ห้าครับที่ไม่แนะนำก็คือการออกกำลังกายอย่างหนักแล้วเข้านอน เพราะว่าการออกกำลังกายอย่างหนักแล้วเข้านอนเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่พร้อมกับการเข้านอนครับ ร่างกายของเราเนี่ยยังร้อนกว่าปกติ ยัง active ยังกระโดนเหมือนโดนกระตุ้นตลอดเวลา พอเราไปเข้านอนมันก็ไม่หลับหรอกครับ ถึงจะหลับก็หลับได้ไม่ดีครับ เพราะฉะนั้นไม่แนะนำถ้าจะออกกำลังกายควรจะแบบหนักๆเลยนะครับ ควรจะเว้นสัก สองถึงสี่ ชั่วโมงแล้วค่อยเข้านอน แต่ถ้าเกิดจะจ็อกกิ้งเบาๆเดินเบาๆนะ ก็ได้สักชั่วโมงถึงสองชั่วโมงแล้วเข้านอนอย่างนี้ก็โอเคนะครับ มาต่อกันที่ข้อที่หกที่ไม่แนะนำให้ทำก็คืออ่านหนังสือที่มันตื่นเต้นหรือกระตุ้นสมองหรือใช้ความคิดมากเกินไปแล้วเข้านอนเลย แบบนี้ไม่ค่อยดีครับ เพราะว่าร่างกายของเราก็จะคิดอยู่กับหนังสือที่เราอ่าน จิตของเราก็จะคิดอยู่กับหนังสือที่เราอ่าน แล้วเราก็เข้านอนไปกับสิ่งนั้น มันก็กระตุ้นให้เรามีความคิดตลอด การนอนคือการพักผ่อนสมอง ทำให้สมองเราเขาเรียกว่าปลอดโปร่ง แต่เราดันไปคิดตลอดแล้วเข้านอน มันก็ไม่ปลอดโปร่งนะครับ ก็ได้ผลของการนอนที่ไม่ดีครับ และข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ดครับ ห้ามดื่มแอลกอฮอล์แล้วเข้านอนครับ บางคนบอกเอ้ยไม่จริงหรอก แอลกอฮอล์มันทำให้ง่วง มันทำให้หลับง่าย หลับง่ายจริงครับ แต่หลับไม่ดีเลยนะครับ คืออาจจะทำให้เบลอแล้วก็หลับง่าย แต่ว่าการหลับได้ผลไม่ดีนะครับ ไม่มีหลับลึกเลย ตื่นมาตลอด ตื่นมาเข้าห้องน้ำตลอดนะครับ และนี่ก็คือข้อเสียทั้งเจ็ดข้อที่ไม่แนะนำให้ทำเลยนะครับ ถ้าท่านอยากมีสุขภาพที่ดีครับ